พี่น้องอสมครับพรุ่งนี้รับเงินโอนจากกรมบัญชีกลางหนึ่งรายการนะครับ พรุ่งนี้ครับสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ รับเงินค่าป่วยการอสมจำนวนหนึ่งรายการครับ หนึ่งพัน บาท เป็นค่าป่วยการเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ ซึ่งเมื่อทางกรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องแล้วนะครับ โดยผ่านทางธกส พี่น้องก็จะถูกหักเงินสงเคราะห์นะครับในกรณีที่เป็นสมาชิกฌกสอสม นะครับสำหรับเดือนนี้ หักอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทสิบเจ็ดสตางค์ครับ สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทสิบเจ็ดสตางค์ นะครับเพราะว่าเดือนนี้สมาชิกเราเสียชีวิต หนึ่งพันสามสิบเจ็ด คนนะครับ คิดหักต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตก็คือสี่สิบเอ็ดสตางค์นั่นเองนะครับก็จะหักเยอะหน่อยนะครับพี่น้องครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพื่อสวัสดิการของเรา นะครับ ฌกสอสมนี่เป็นสวัสดิการอย่างแท้จริงเลยนะครับให้กับพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศนะครับดังนั้น หมอชาติจึงอยากจะเน้นย้ำนะฮะกระซิบซ้ำย้ำเตือนพี่น้องอสสอสม รวมถึงคู่สมรสนะครับว่า อย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าขาดส่ง แล้วก็ อย่าถอนเงินออกก่อนนะครับหรือว่าอย่างไรก็ตามนะครับขอให้คงสมาชิกภาพต่อไป นะครับเพราะว่าฌกสอสมนี่เป็นสวัสดิการอย่างแท้จริงให้กับพี่น้องอสสและอสม รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับพี่น้องครับ สำหรับทายาทจะได้รับเงินก็อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับเพราะว่าสมาชิกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคนแล้ว นะครับดังนั้นพรุ่งนี้นะครับค่าบริการเข้าบัญชีพี่น้องอสมหนึ่งรายการ หนึ่งพัน บาทครับ อีกนิดเดียวครับเดือนหน้าวันที่หนึ่งตุลาคม ก็จะนับเริ่ม สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทกว่าจะได้ค่าบริการก็นู่นแหละครับกลางกลางเดือนพฤศจิกายนดังนั้น เดือนนี้จะเป็นเดือนรองสุดท้ายนะครับ เพราะว่าท่านจะต้องทำงานเดือนกันยายนอีกหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ไป รับเงินค่าบริการประมาณวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับยังอยู่ในหลักเกณฑ์ หนึ่งพัน บาทอยู่นะครับ ก็ขอฝากนะฮะกระซิบซ้ำย้ำเตือนพี่น้องอสสอสมกันไว้นะครับ เราเป็นอสมเป็นอาสาสมัครเป็นผู้มีจิตอาสา นะครับก็ดูแลกันและกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพเพื่อไป ดูแลคนอื่นให้มีสุขภาพที่ดีนะครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติคุยกับพี่น้องอสสอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ